ถ้ายังต้องรอรัฐบาลชุดใหม่เอาตอนนี้ก่อนค่ะที่ต้องช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะเรื่องของค่าครองชีพและค่าใช้จ่ายต่างๆนะคะที่จะมีในช่วงของฤดูฝนหรือว่าหน้าฝนนี้เนี่ยนะคะผู้ประกอบการได้ขานรับนโยบายพาณิชย์ลดค่าครองชีพวัสดุอุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านรับมือฤดูฝนโดยยืนยันว่ามีสินค้าเพียงพอค่ะ ร้อยตรีจักรายอดมณีรองอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะบอกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาได้ประชุมกับห้างที่จำหน่ายวัสดุก่อสร้างอุปกรณ์ซ่อมแซมบ้านและของใช้จำเป็นต่างๆสำหรับช่วงฤดูฝนโดยขอให้ห้างจัดเตรียมสินค้าไว้ให้เพียงพอต่อความต้องการและจัดโปรโมชั่นลดราคาสินค้าอย่างต่อเนื่องเพื่อลดภาระค่าครองชีพประชาชนล่าสุดลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์การจำหน่ายที่ห้างวัสดุก่อสร้างต่างๆสาขาดีไซน์วิลเลจสาขาเมืองเอกรวมทั้งสำรวจคลังสินค้าพบว่าทุกห้างให้ความร่วมมือจัดเตรียมสินค้าไว้อย่างเพียงพอและลดราคาสินค้าหลากหลายอย่างเช่นปูนซีเมนต์เหล็กเส้นท่อน้ำแผ่นเมทัลชีตกระเบื้องกันสาดรางน้ำฝนกาวน้ำยากันซึมสีทาบ้านเครื่องมือช่างรวมทั้งกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปผลิตภัณฑ์ซักล้างและอุปกรณ์ทำความสะอาด รองอธิบดีกรมการค้าภายในบอกว่าบรรยากาศการซื้อขายช่วงนี้ถือได้ว่าคึกคักโดยช่วงวันธรรมดากลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เป็นช่างผู้รับเหมาส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์กลุ่มลูกค้าเป็นภาคครัวเรือนแต่ละห้างมีบริการให้คำปรึกษาแนะนำสำรวจหน้างานเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าและสามารถจัดส่งสินค้าได้อย่างรวดเร็วค่ะ